โอเคครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการปลูกทุเรียนเนาะวันนี้พี่หมูได้ ต้นนี้จะเป็น มูซานคิงนะครับ มูซานคิงซึ่งเป็นสายพันธุ์น่าจะเป็นสายพันธุ์ของมาเลเซียเนาะ กำลังแตกใบอ่อนนะครับ2ต้นเนาะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับ ต้นนี้ก็จะเป็น หมอนทองนะครับ เป็นหมอนทองแบบว่า กิ่งกระโดงเนาะ คือลักษณะของกิ่งกระโดงเขาก็จะออกทุกทิศนะครับออกทุกฝั่งทุกทาง มีโอกาสที่จะรอดพี่ความคิดของพี่หมูนะมีโอกาสที่จะรอดมากกว่า กิ่งข้างนะครับ ตรงนี้เป็นหมอนทองกิ่งกระโดงนะครับได้มา5ต้นเนาะแล้วก็มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น นี่ฮะเป็นหมอนทองกิ่งข้างนะครับกิ่งข้างเขาจะเป็นแบบนี้ ออกทั้งสองฝั่งนะครับปุ๊บปุ๊บเขาเรียกว่ากิ่งข้าง ได้มา8ต้นนะครับ โอเคเราก็ไปปลูกกันเลยเนาะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ๋ย เป็นแร่ฟอสเฟตนะครับเป็นปุ๋ยฟอสเฟตนั่นแหละ ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่เนาะเป็น030นะครับผม พี่หมูเอามาลองพื้นนะครับลองพื้นก่อนเนาะ เราก็จะลองพื้นก่อนเลยนะครับ ขออนุญาตขุดอีกนิดนึงนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะนะครับเพราะปลูกตอนแรก นี่นะครับ ดูกระสอบดูถุงน่าจะใหญ่อยู่ นี่ลองพื้นไปก่อนเนาะ ไม่ต้องเยอะนะครับประมาณนี้ แล้วก็ใส่ดินไปหน้าดินไปนิดนึงนะครับ กบไว้ จากนั้นเราก็จะมาปลูกปอกต้นทุเรียนนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ต้องมาดูมาตัดที่ท้ายมันก่อนนะครับ หน้าใบเขานะครับน่าจะเป็นกิ่งข้างเนาะ หน้าใบเขาน่าจะหันมาฝั่งนี้ตรงนี้คือหน้าใบนะครับ พอหน้าใบเขามาฝั่งนี้ละ ทิศตะวันเราก็พี่หมูจะหันไปทางทิศตะวันออกนะครับเพื่อไม่ให้หลังใบเขาโดนแสงเนาะทิศตะวันออกอยู่ฝั่งนี้นะครับพี่หมูก็จะหันมาประมาณนี้ นะครับให้หน้าใบเนี่ยเขารับแสงไว้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรา ขีดก้นหลุมก่อนนะครับ ต้องคิวขอที่ตัด รากด้วย อายุต้นนี้ประมาณ1 ปีนะครับ นี่เราก็จะเห็น รากขดของเขา พอเราเห็นรากขดของเขาแล้วนะฮะเราก็ตัดออกได้เลยขอที่ตัดนะครับ ตัดรากขดออกนะครับตรงนี้ นี่นะฮะ เราจะกรีดเลยไหม งั้นเราเอาใส่หลุมก่อนก็ได้นะครับ ยกมาเลยนะครับ แล้วก็วางลงไปเนาะ ให้ พื้นตรงนี้เสมอตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่ายกขึ้นอีกนิดนึงก็ได้ ถูกข้างไหมนะ โอเค เราก็ใส่กบดินลงไปนิดนึงก่อนนะครับ ถุงเราอย่าเพิ่งดึงออกนะครับเรามาดึงตรงนี้ก็ได้นะครับ ยกขึ้นเลย ออกแรงนิดนึง โอเค ได้ประมาณนี้นะครับ ดูรากขดด้านข้างก่อนเนาะว่ามีไหม ไม่มีรากขดนะครับโอเค ใช้มีดกรีดออกได้ แล้วก็ ดินถมเข้าไปนะครับ กลบดินเข้าไป บีนิดนึง คือเราจะไม่ให้ตรงนี้นะครับโดนพื้นโดยเด็ดขาด ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ให้ตรงนี้ดินไม่ให้ดินกบแบบนี้โดยเด็ดขาดนะ ข้างบนนะครับก็จะเป็น ปุ๋ยพี่หมูก็จะเอา ขี้บัวใส่นะครับ น่าจะกลบประมาณนี้นะครับ สำหรับต้นนี้ก็น่าจะเรียบร้อย เนาะเดี๋ยวเอาอันนี้ไว้สักพักหนึ่งก็ได้หรือว่าจะถอดก็ได้ ใส่หลักใหม่ก็ได้นะครับเปลี่ยนหลักใหม่ก็ได้เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปเป็นต้น กิ่งข้างนะครับเดี๋ยวพี่หมูไปโอเคไปครับ พอตัวนี้จะเป็น ปลูกต้นกิ่งข้างนะครับแบบนี้ เราก็จะหันหน้าใบเหมือนมูซานคิงนะครับ หันหน้าใบไปฝั่งทิศตะวันออกเนาะ ประมาณนี้ครับ ขุดหลุมไปแล้วแล้วก็ใส่ แร่ฟอสเฟตลงไปแล้ว ตัดก้นถุงเหมือนเดิมนะครับ ก้นถุงเหมือนเดิม นี่นะฮะ รากเขาจะออกมาเลยก็จะมีรากขดอยู่มาดูใกล้นะครับ รากขดเขาก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถตัดออกได้ตัดรากขดออกก่อน นี่โอ้โหนี่รากใหญ่เลยฮะรากขด ตัดออกเลย นะครับ หมดหรือยัง หมดแล้วนะครับมา อันนี้ไปฝั่งนี้นะครับ ให้หน้าใบเขา ทิศตะวันออก ลงหลุมเหมือนเดิมนะครับ เราก็ดึงถุง ขึ้น โอ้โหตัวนี้มีรากขดเยอะเลยมาดูใกล้ๆครับ รากใหญ่ที่เป็นแบบนี้เนาะ เราดึงตัดออกได้เลยนะ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น เดี๋ยวรากเขาจะแตกเองนะครับ โอเค แล้วก็กลบดินใส่เหมือนเดิม เพราะว่าทุเรียนเนี่ยเขาต้องการน้ำนะฮะเขาชอบน้ำ แต่ว่าเขาไม่ชอบน้ำขังนะครับ แล้วข้างบนเราจะใส่ ขี้วัวนะครับโรยข้างบนเนาะเราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ โอเคสำหรับต้นนี้ก็เรียบร้อยนะครับต่อไปเราจะไปปลูกต้นกระโดงกันนะครับโอเคไปครับ ตัวนี้จะเป็น ต้นกระโดงนะครับ โดงหมายถึงว่าก็คือ ออกทุกฝั่งนั่นเองเนาะ มีใบออกทุกฝั่ง เราต้องตัดรากข้างล่างก่อน รากเยอะเลยนะครับ ต้นนี้อายุประมาณ น่าจะ6 เดือนเนาะถามเกษตรที่เขาเพาะมา เพราะว่า6 เดือนนะครับ ผมว่าน่าจะประมาณ6 เดือนถึง8 เดือนนี่แหละ นี่นะฮะโอ้โหตัวนี้รากขดเยอะเลยไปดูใกล้ๆครับ นี่คือรากขดแท้เลยนะฮะ ใหญ่มากเลยนะครับตัดเลย นี่ จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัดทิ้งเลยนะฮะ อีกรากหนึ่ง นี่นะ ที่สำคัญถ้าที่ไหนแล้งหรือว่าไม่มีน้ำเราก็ สามารถ ใส่ ที่กันปลวกได้ก็คือ ที่กันปลวกเขาเรียกอะไรโพลีดอนเหรอ หรือว่าโพลีดานประมาณนี้แหละครับ ก็สามารถใส่ได้เนาะ ประมาณนี้นะครับเราก็ดึงถุงขึ้น ดูรากขดด้านข้างว่ามีหรือเปล่าเนาะ โอเคไม่มีรากขดเราก็กลบได้เลยนะครับ ยิงกลบลงไป โอเคครับเดี๋ยวพี่หมูก็จะ พอปลูกเสร็จก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆเป็นเดือน1เดือน2เดือน3เดือนไปเรื่อยๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปการปลูกทุเรียนก็จบไว้เพียงแค่นี้ใครที่สงสัยหรือว่าอยากรู้อะไรก็ทักมาถามได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ